ก่อนที่ดิฉันจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ซึ่งวันนี้เจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูง จากท่านบุญนาคบูรณพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ได้ขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลนั้น ใครขอนำประวัติของคุณพ่อจำลองจอมทอง มาอ่านเพื่อเป็นมรณสติต่อไป คุณพ่อจำลองจอมทอง เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2579 ที่บ้านหนองหลวง ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เป็นบุตรของคุณพ่อสำราญจอมทอง และคุณแม่กุ่นจอมทอง มีพี่น้องทั้งหมด 8 คนดังนี้ 1. คุณแม่น้ำฝนมณีพันธ์เสียชีวิตแล้ว 2. คุณพ่อเลิศจอมทอง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมหนองหลวง 3. คุณแม่ลินบุญธัญการเสียชีวิตแล้ว 4. คุณพ่อรวยจอมทอง อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ 5. คุณพ่อจำลองจอมทองเจ้าของประวัติ 6. คุณแม่เล็กอุตโม อยู่อำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชร 7. คุณแม่จำเริญร่มโพเสียชีวิตแล้ว 8. คุณแม่กาหลงเจตกสิกร ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตำบลสว่างอารมณ์ นะ คุณพ่อจำลองจอมทอง จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดหนองหลวง เมื่ออายุครบบวชได้บวชเรียนที่วัดหนองหลวง และได้แต่งงานกับคุณแม่ลำพวง สกุลเดิมออมสิน ช่วยกันประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีบุตรร่วมกันหนึ่งคนคือ คุณวิโรจน์จอมทอง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ตำบลหนองหลวง คุณพ่อจำลองจอมทอง เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนขยัน มานะอดทนในการประกอบอาชีพ เป็นที่รักของญาติพี่น้อง และบุคคลทั่วไป เป็นบุคคลตัวอย่างในด้านการเป็นพุทธศาสนิกชน มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแต่ด้วยความไม่แน่นอนของสังขาร คุณพ่อจำลองมีโรคประจำตัวหลายโรคได้พบแพทย์ตามนัดสม่ำเสมอ จนกระทั่งวันที่ 10 ตุลา 2567 คุณพ่อจำลองมีอาการแขนขาอ่อนแรงลูกๆได้ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลสว่างอารมณ์และแพทย์ได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอุทัยธานีแพทย์วินิจฉัยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ และส่งตัวกลับมาทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลสว่างอารมณ์จนกระทั่งอาการดีขึ้นแพทย์ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน คุณพ่อจำลองกลับมีอาการทรุดลงและได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 0.22 นาฬิกาสิริรวมอายุได้ 76 ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับภรรยาลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง การจากไปอย่างไม่มีวันกลับได้นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวจอมทองอย่างหาที่สุดมิได้น้อมนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจำลองจอมทอง ลงไปสู่สุคติในห้วงสัมปรายภพด้วยเถิด ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพพ่อด้วยทุกทาง ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดังฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกลูกร่มเย็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณพ่อแล้วไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหน ตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้พ่อไปดี ขอกุศลผลบุญลูกเมียสร้างโปรดนำทางส่งพ่อให้ไปสุขี อยู่เป็นสุขบนชั้นฟ้า สุขาวดี อันเป็นที่สุ สังนิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณท่านนางแสนนานเหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากภรรยาลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนค่ะ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะเพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กรุณายืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญนั่งค่ะ